สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ป้านาจะมารีวิวธนบัตรที่รับมาจาก FC นะคะ เป็นธนบัตร แบบ 9 ค่ะ แบบ 9 นะคะ แบบ 9 เป็นธนบัตรที่ผ่านใช้และไม่ผ่านใช้ค่ะ ท่านเจ้าของธนบัตรที่ส่งมานะคะเขารับสภาพได้ค่ะเขาบอกให้ป้านามาเช็คก่อนแล้วค่อยตีราคาค่ะ เพราะป้านาให้ราคาไปแล้วระดับหนึ่งนะคะ ผ่านใช้มาก ระดับหนึ่งระดับ ผ่านใช้น้อย ระดับหนึ่งและไม่ผ่านใช้เลยอีกราคาหนึ่งนะคะ มี3ราคาเนี่ยค่ะเขาให้ป้านามาแยกก่อนนะคะ แล้วค่อยคิดเงิน อันนี้เป็นธนบัตร ผ่านใช้น้อยค่ะ เพราะมีรอยปากกา มีรอยปั๊มธนาคารนะคะ ตีเป็นผ่านใช้น้อยค่ะ ผ่านใช้น้อย อันนี้ผ่านใช้เยอะค่ะนะคะ มีรอยพับนะคะ ปรินิดนึงนะคะ อันนี้เป็นธนบัตรที่เก่าเก็บค่ะ มีรอยเหลืองนะคะ